ສະບາຍດີທຸກຄົນ พาทุกคนมาเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่งเนาะที่สร้างขึ้นมาหลายกว่าแปดร้อยปีพี่น้องสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าเนาะคิงเฮรีที่สามทุกคนไปเบิ่งนำกันว่าหน้าตาสถานที่แห่งนี้สิเป็นแนวใดพี่น้องก่อนอื่นเราต้องมาเบิ่งเลยจ้ะแผนที่เรือประวัติที่เขาเจ้าเขียนเนาะทุกคนเขาจะเขียนบอกว่าสร้างขึ้นแต่ศตวรรษที่เท่าใดสมัยที่เท่าใดไผเป็นคนสร้างเนาะใช้แรงงานก่อสร้างจักคนสิสร้างขึ้นแต่ปีใดศตวรรษที่เท่าใดเนาะเราก็จะมาเลาะเบิ่งในขอบเขตสถานที่มรดกโลกเนาะเสียเป็นมรดกกับแม่นทุกคนเพราะว่ามันสร้างขึ้นมาโดนนานขนาดพี่น้องสร้างมาหลายกว่าแปดร้อยปีแล้วพี่น้องเบิ่งเอาทุกคนสร้างแต่ปีหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะสำเร็จการก่อสร้างในปีหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบจนถึงปัจจุบันทุกคนจะว่ามันจักปีแล้วทุกคนแปดร้อยกว่าปีทุกคนหน้าตาภายในก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนแต่ว่าจุดหมายปลายทางของเราที่จะไปก็คือตึกที่มีทุ่งหั่นทุกคนแต่ว่าเราจะมาแวะตึกข้างๆก่อนทุกคนก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งคือกันที่มันอยู่ไกลๆกันนะทุกคนสร้างขึ้นมากับพร้อมกันไกลๆกันกันทุกคนนี่ก็จะเป็นตึกรอบๆจะเป็นตึกห่างนี่ทุกคนเห็นบ่บ่มีไผอยู่ตึกเปล่าเลยแนมเข้าไปเป็นตึกเปล่าบ่มีไผอยู่เนาะก็ซ้ำว่าตึกห่างเลยพี่น้องตึกบักใหญ่ๆเนาะบ่มีคนอยู่ซ้ำว่าตึกห่างเลยพี่น้องหน้าตาตึกบ้านเขาคืองามอีหลีพี่น้องสวยงามอีหลีการตกแต่งนี่จ้ะทุกคนเราจะมาตึกนี้เลยจ้ะตึกที่ข่อยเว้าสู่ทุกคนฟังว่าตึกที่มีทุ่งเลยทุกคนเข้ามาเลยจ้ะทุกคนก็จะเห็นหินที่เจ้าแกะสลักอีกสักอย่างเลยทุกคนเราก็ย่างไปทุกคนแต่ว่าได้มีเสียค่าเข้าเนาะตึกนี้เสียค่าเข้าพี่น้องเสียค่าเข้าผู้หนึ่งเจ็ดเจ็ดพันห้าสิบนี่แหละเสียค่าเข้าเนาะทางในก็จะเป็นคล้ายๆเป็นเฮือนเก่านะคล้ายๆเป็นเฮือนเก่าของคนเขาเจ้ามีฐานะสูงศักดิ์อิหยังคล้ายๆว่าเฮือนของผู้นำบ่หรือว่าสิว่าจั่งใดพี่น้องคล้ายๆบ้านเราก็คือขุนนางบ่พวกเสนาพวกอิหยังต่างๆเนาะแต่ว่าของคิงของอิหยังต่างๆที่บ่ข้อยก็บ่รู้รายละเอียดเนาะเขาเจ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษให้เบิ่งอยู่ทุกคนก็เราจะขึ้นไปห้องแต่ละห้องเนาะนี่ส่วนแล้วเขาการก่อสร้างเขาจะเป็นคล้ายๆเป็นหินเนาะแต่ว่าหินหั่นหินหั่นใหญ่แฮงนะแนมเข้าไปหั่นทุกคนคือว่าบักใหญ่เนาะแต่ว่าเขาไปในหั่นล่ะทุกคนห้องมันบ่ได้ใหญ่นะเพราะว่าหินที่เขาจะเอามาก่อสร้างนะหนาแฮงพี่น้องเกือบเป็นเมตรเนาะความหนาของการก่อสร้างพี่น้องโอ้โหสิก่อสิก่ออิหยังเอาแถวว่าเนาะก่อหน้าแถหน้าว่าแล้วก็จะเห็นทุกคนเป็นอาวุธเก่าเนาะที่เขาใส่ปกป้องอิหยังสักอย่างนึงไปจากพี่น้องแต่คราวสงครามแต่คราวดึกดำบรรพ์แต่คราวโดนนานพี่น้องก็จะมีสิ่งที่เขาเฮ็ดปะไว้ให้เป็นอนุรักษ์หรือว่าอนุสรณ์สถานเนาะเขาก็จะจัดงานโซ่แบบนี้ไว้เลยทุกคนจะเป็นแผนแผนที่ทุกคนแผนที่คล้ายๆว่าการเดินหมากรุกก่อสงครามอย่างต่างๆแต่บ่พี่น้องตามที่เคยเบิ่งหนังจีนเนาะอันน่าจะน่าจะแม่นแนวนั้นหั้นนะข้อยก็คิดว่าเป็นจังซั่นแหละพี่น้องเพราะตามมาเบิ่งหนังจีนมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แผนที่แบบนี้ปักหมุดปักหมุดตั้งกองทัพอยู่บ่อนนั้นบ่อนนี้ อาจจะคิดไปเองหรือบ่หรือว่าแม่นหรือบ่แม่นอันนี้ก็พิจารณาช่วยกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ก็จะเป็นเสือพี่น้องเสือเกาะเสือเหล็กพี่น้องเสือฟันบ่เข้าติบ่พี่น้องเสือที่เขาเจ้าสร้างขึ้นมาเนาะมีแต่เหล็กเลยทุกคนนี่หมวกหมวกเหล็กพี่น้องเราจะมาย่างเลาะเบิ่งนำกันลักษณะการก่อสร้างคือทุกคนเห็นสไตล์การก่อสร้างอยู่นี่นะทุกคนแต่ละภาษาเท่านั้นก็จะเป็นลักษณะการก่อสร้างคล้ายๆกันเนาะเขาจะใส่หินในการก่อสร้างถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเทียบใส่วัดภูจำปาสักใครเคยไปวัดภูจำปาสักน่าจะรู้ดีเนาะว่าอันวัดภูจำปาสักเฮาก็ใส่หินในการก่อสร้างคือกันเขาก็จะมีจัดงานโชว์ต่างๆเนาะทุกคนแต่ละจุดแต่ละจุดเขาก็จะเขียนเขียนประวัติเนาะสำหรับผู้ใดดูผู้ใดมักประวัติศาสตร์ก็อ่านเอาเนาะก็คือข่อยเข้าไปเบิ่งแต่หูซื่อๆทุนเข้าไปเบิ่งแต่ตาฟังแต่หูพี่น้องก็คือบ่ได้อ่านหยังดอกพี่น้องจะเป็นดาบหรือเป็นงาวทุกคนเป็นสวอปอีหยังบ่ฮู้สะเกาะพี่น้องจ้ะแล้วก็จะเป็นไหไหเก่าไหแก่ไหแต่โบรกโบราณเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอีสังเขาเอามาโซ่หัวลูกศรพี่น้องหัวลูกศรแต่ขาวดึกดำบรรพ์เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ยังเอามาโซ่เนาะแล้วก็จะมีกระดูกกระดูกสัตว์จะกระดูกอีสังและสัตว์อีหยังก็บ่ฮู้พี่น้องเขาเจ้าก็จะโซ่ชิ้นส่วนของไหบ่อีสังสักอย่างพี่น้องเฮาก็จะย่างไปต่อพี่น้องย่างไปเรื่อยๆพี่น้องไปเบิ่งนำกันอันนี้เป็นคล้ายๆแบบเขาเอิ้นอีสังรถตั้งบ่อีสังว่าเคยเบิ่งหนังบางพระจันทร์บ่พี่น้องอันที่ว่าเขาตั้งแล้วก็เอาใส่อิหยังก็ดินปืนยิงตุ้ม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 หั่นน่ะอันนี้เป็นวิทย์พี่น้องวิทย์ที่เขาเจ้าตั้งแต่คราวสมัยโบรกโบราณพุ่นพี่น้องวิทย์เขาเจ้ามีอิหยังหลายพี่น้องย่างไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยคือว่าก็เป็นอิหยังที่แบบเบิ่งไว้พี่น้องสถานที่ประวัติศาสตร์ของเขาเจ้าเนาะในเมื่อได้มีโอกาสมาว่ามาเบิ่งก็เบิ่งพี่น้องเขาพาไปไสก็ไปนำเขามาเบิ่งเอาเนาะความแตกต่างอยู่บ้านเฮากับอยู่บ้านเขามันแตกต่างกันแนวใดเนาะเพราะสถานที่ประวัติศาสตร์สถานที่แต่เก่าแต่ก่อนเนาะเดี๋ยวทุกคนเฮาก็ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนมีน่าจะประมาณเจ็ดชั้นน่าจะได้พี่น้องเจ็ดชั้นหรือหกชั้นเขาก็บ่ได้นับเนาะแต่ว่าก็คือมันจะมีแต่ละชั้นขึ้นไปหลังจากนั้นมันก็จะมีแยกออกไปแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องเบิ่งกันคือใหญ่อีหลีพี่น้องแต่ว่าเขาไปในเห็นบ่ได้ใหญ่ห้องนะเพราะว่ามันหนามันหนาน่ะมันหนานำกำแพงพี่น้องแล้วก็จะมีแบ่งออกไปโซนแต่ละล็อกแต่ละล็อกอันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งอีกต่างหากเนาะนี่เพิ่นก็จะมีรูปโซ่มีประวัติอันนั้นอันนี้ที่เขาเจ้าเขียนไว้ทุกคนเบิ่งนำกันพี่น้อง เห็นบ่สถานที่การก่อสร้าง มีแต่หินเนาะเขาเจ้าสร้างขึ้นมา ห้องนี้คล้ายๆจะเป็นห้องโถง ห้องโถงห้องรวม ลักษณะการก่อสร้างหินก่อสร้างทุกคน สร้างมาหลายกว่าแปดร้อยปีพี่น้อง ส่วนหลายอยู่อังกฤษนะจะมีลักษณะแบบเป็นพวกปราสาทหลายพี่น้อง ปราสาทหินปราสาทอิหยังต่างๆเห็นบ่คือในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์หั้นน่ะที่เขาเจ้าแสดงหั้นน่ะปราสาทนั่นปราสาทนี่แม่นทุกคนมีแต่ปราสาทงามๆงามๆทุกคน มื้อหน้าสิพาทุกคนไปเที่ยวปราสาทอันบ่อนที่ว่าเขาถ่ายหนังหั้นน่ะแฮร์รี่พอตเตอร์หั้นน่ะทุกคนสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันทุกคน แต่ว่าปราสาทหลายที่สุดได้ยินเขาเจ้าเว้าสู่ฟังเนาะแฟนเว้าสู่ฟังว่าปราสาทที่ว่าเป็นปราสาทหั้นน่ะหลายที่สุดแม่นอยู่สกอตแลนด์เอาไว้อาทิตย์หน้าถ้าได้ไปเที่ยวสกอตแลนด์ทุกคนสิถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งนำกันว่าปราสาทอยู่สกอตแลนด์มันงามปานใดเนาะเพราะว่ามีแผนสิไปเที่ยวสกอตแลนด์นี่เนาะข้อยว่าตัวนี้อาจจะเป็นคุกเนาะเดาเอาพี่น้องแบบว่ามันเป็นแบบนี้เนาะคือสิเป็นห้องคุกติบ่สถานที่แบบอยู่อยู่นี่นะทุกคนอยู่อังกฤษนะหลายแฮงเป็นพวก castle castle เขาเอิ้น castle เนาะภาษาอังกฤษแต่ว่าบ้านเราก็เอิ้นแบบปราสาทหั้นนะหลายเนาะเป็นปราสาทร้างบ่หรือปราสาทที่เขายังใช้อยู่ปัจจุบันก็มีหลาย คือหลายแฮงเนาะตามที่ไปมาน่ะเห็นหลายบ่อนเนาะมีแต่แบบตึกบักใหญ่บักใหญ่ซี้นะบางบางบางปราสาทก็เป็นปราสาทร้างแต่ว่าบักใหญ่ๆเดะสะออนแบบเออถ้าเอามารีโนเวตบ่หรือว่าเราเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอิหยังหั้นน่ะก็คือสิได้เนาะแต่ว่าอยู่นี่มันสถานที่ท่องเที่ยวเกี่ยวกับปราสาทนี่หลายแรงพี่น้องบ้านเขาแบบ คือคราวแต่ยุคแต่ก่อนแต่สมัยดึกดำบรรพ์เนาะเขายังสงวนประวัติศาสตร์เขาไว้เนาะสงวนปราสาทไว้เพราะบ้านเขามันคันสิว่าจั่งใดสงครามน้อยบ่บ้านเราก็มีหลายเดะทุกคนสถานที่ท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าบ้านเรามันถูกสงครามถูกระเบิดอิหยังถล่มหั้นน่ะมันก็อยากมันก็อยากเหลือร่องรอยของประวัติศาสตร์ไว้ยังเหลือน้อยเนาะบ้านเราเนาะแต่ว่าบ้านเขามันข้อยว่าบ้านเขาแบบสงครามแบบมันบ่ได้หนักหนาสาหัสคือบ้านเราเนาะมันก็ยังเหลือแบบสถานที่ประวัติศาสตร์สถานที่เป็นพวก building พวกเรือนร้านหลายเนาะนี่เราก็ขึ้นมามุมสูงทุกคนเข้ามามุมสูงสุดบ่อนที่ข้อยเว้าสู่คนฟังหั้นเด้ว่า อันทุ่งหั้นน่ะนี่ก็จะเป็นมุมสูงของตัวเมือง Newcastle ทุกคน เห็นบ่ขัว สามสี่ขัวทุกคน จักสิเฮ็ดขัวหยังหลวงหลายพี่น้องเนี่ย ขัวใกล้ๆกันนี่นะขัวสี่ขัวห้าขัวใกล้ๆกันพี่น้อง แทนที่ว่าสิเฮ็ดไกลๆบ่ใกล้ๆกันเนาะ ขัวหนึ่งก็สำหรับรถไฟขัวหนึ่งสำหรับ คนย่างหลิ้นย่างเที่ยวสิ แล้วก็ขัวหนึ่งก็สำหรับพวกรถบัสรถหยังหั้นวะ หลายขัวนี่เป็นรางเนาะทุกคนรางรถไฟ แต่เขายังเปิดใช้งานปกติเด้อทุกคนตัวรถไฟนี่นะ ไผที่มักเบิ่งคลิปแบบนี้ทุกคน ฝากทุกคนช่วยติดตามให้ด้วยจ้าสิไปไสต่อเนาะอาทิตย์หน้าอาจสิมีไปสกอตแลนด์นะไผอยากเบิ่งปราสาทเก่าแก่เนาะหรือว่าสกอตแลนด์เนาะ เฮาสิพาทุกคนไปเที่ยวไสแหน่เนาะสามารถติดตามได้เด้อจ้าทุกคนไผที่มักวิถีชีวิตแบบบ้านๆบ้านๆบ้านนอกบ้านนอกเนาะแล้วก็การท่องเที่ยวในอังกฤษพี่น้อง